สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ and รีวิวของ Jing Yuan นะ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าผม happy มากกับการกด Jing Yuan มา เพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่หล่อหนึ่งคือหล่อสองคือเป็นตัวที่แรงมากในแง่ของ damage หมู่ เรียกได้ว่าเป็น top เลยก็ว่าได้ แต่ในขณะเดียวกัน damage เดี่ยวของเขาก็จัดว่าค่อนข้างแรง คือจะเป็นรองแค่ตัวสายล่าสังหารเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเป็นตัวละครที่แบกได้ทั้ง content มอนเดี่ยว แล้วก็มอนหมู่นะครับ แถมยังใช้เบรกศัตรูก็ดีด้วยเช่นกันนะ เป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆ แล้วก็เป็น top damage ตัวหนึ่งในเกมตอนนี้เลย ซึ่งก่อนที่เราจะคุยรายละเอียดกัน ก็ขอขายสปอนเซอร์ก่อนนะครับ นั่นก็คือร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund นะ ร้านนี้ก็รับเติมหลายเกมนะครับ รวมถึงเกม Star Rail ก็ประหยัดกว่าเติมเอง ผมก็เพิ่งเติมไป 10 แพ็คนะครับ ประหยัดไปได้หลายพันเลยนะฮะ ถ้าใครอยากจะประหยัดเงินในการเติมเกมก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน เรามาเริ่มจาก basic ก่อนนะครับ ก็คือการโจมตีธรรมดาจะเป็นการทำ damage สายฟ้าใส่ศัตรู1ตัว แล้วก็ลดเกจเบรก ซึ่งตรงนี้ผมจะขอนับว่าเป็นลด1หน่วยนะฮะ ก็จะลดไปประมาณนี้ของตัวบอสนะครับ คราวนี้ Jing Yuan จะมี mechanic สำคัญก็คือ Lightning Lord นะครับ ที่เป็นสีเหลืองด้านซ้ายตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆตัว summon ของ Jing Yuan ก็คือว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ แล้วก็เมื่อถึง turn ของเขาเมื่อไหร่ เขาก็จะทำการโจมตีศัตรูอัตโนมัตินะฮะ แล้วที่เราเห็นตัวเลข 2 อันตรงนี้ที่เห็นข้างบนเลข 7 จะเป็นจำนวนครั้งที่เขาโจมตี ส่วนเลข 3 ข้างล่างเนี่ยก็เป็นเหมือนระยะเวลาที่ต้องรอเพื่อให้ถึง turn ของเขานะครับ ซึ่งการโจมตีของ Lightning Lord เนี่ยก็จะช่วยเบรกศัตรูได้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้ให้ดูเป็นไอเดียก่อนนะครับ นี่นะครับพอมันถึง turn เมื่อไหร่ มันก็จะโจมตีของมันเองนะฮะ ซึ่งตัว skill กับไม้ตายก็จะไปเสริมเรื่องของ Lightning Lord นะครับ การใช้ skill จะเป็นการทำ damage เป็นหมู่ ซึ่งก็จะลดเกจเบรก1หน่วย แล้วก็จะเพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีของ Lightning Lord เราจะดูจากตรงนี้ หรือจะดูจากด้านล่างที่หน้าไอคอนของ Jing Yuan ก็ได้นะครับ ตัว skill จะเพิ่มจำนวนครั้งการโจมตี Lightning Lord 2 นะฮะ จาก 3 ก็เลยกลายเป็น 5 ส่วนไม้ตายก็จะเป็นการทำ damage เป็นหมู่เช่นกัน แล้วก็ลดเกจเบรก2หน่วย พร้อมกับเพิ่มจำนวนครั้งการโจมตีของ Lightning Lord 3 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นจาก 5 ก็จะเพิ่มกลายเป็น 8 ซึ่งไอเดียการเล่นหลักๆของ Jing Yuan เนี่ยก็แค่ใช้ skill กับไม้ตาย เพื่อเพิ่มจำนวนครั้งการโจมตีของ Lightning Lord เรื่อยๆนะครับ ไอเดียพื้นฐานจะมีแค่นี้ เป็นตัวละครที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไร คราวนี้มาลงรายละเอียดตัว Lightning Lord นะครับ เรื่องแรกเลยก็คือในการโจมตีแต่ละชุดนะฮะ Lightning Lord จะทำ damage ได้เต็มที่แค่ 10 ครั้งเท่านั้น นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือ damage ของ Lightning Lord ไม่ได้เป็น damage หมู่แท้ๆนะครับ ก็คือว่าในการโจมตีแต่ละครั้งนะ มันจะสุ่มเป้าหมาย 1 ตัว ซึ่งตัวที่เป็นเป้าหมายจะโดน damage เต็มที่ 100% ในขณะที่ตัวที่อยู่ซ้ายขวาจะโดน damage แค่ 1 ใน 4 ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้คุณจะเห็นเลข 2004 นะครับ ก็คือตัวนี้โดนเล็งเป็นตัวหลัก ส่วนตัวนี้ที่โดน 615 ก็คือเป็น damage 1 ใน 4 จากที่ตัวหลักโดนนะฮะ ซึ่งเวลาที่เราเจอมอนเป็นหมู่ การโจมตีแต่ละครั้งของ Lightning Lord มันจะสุ่มเป้าหมายหลักนะ มันไม่ได้เล็งแบบว่าถ้าเราเล็งตัวนี้แล้วตัวนี้จะโดนเล็งทั้ง 10 ครั้งไม่ใช่นะครับ มันจะสุ่มมั่วไปหมดเลย มันอาจจะเป็นตัวนี้โดนเล็ง 5 ครั้ง ตัวนี้โดนเล็ง 1 ตัวนี้โดนเล็ง 2 อะไรก็ว่าไปนะครับ เลข damage มันจะสุ่มมั่วมากๆ เราจะ control มันไม่ได้ ก็ที่จะให้เข้าใจเดียวก็คือ damage ของ Lightning Lord มันไม่ใช่ damage หมู่แท้ๆ แต่มันจะสุ่มเป้าหมายหลัก 1 ตัว แล้วก็ตัวซ้ายขวาจะโดน damage 1 ใน 4 นะครับ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือการเบรกก็คือการโจมตีแต่ละครั้งของ Lightning Lord จะลดเกจเบรกศัตรูได้ 0.5 หน่วยนะ ถ้าเราตี 10 ครั้งก็ลดได้ 5 หน่วยเลย ซึ่งถือว่าใช้เบรกได้ดีมาก แต่มันจะลดเกจเบรกแค่ตัวของเป้าหมายหลักเท่านั้น ไอตัวที่อยู่ซ้ายขวาจะไม่โดนลดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ control เรื่องการเบรกเวลาเจอมอนเป็นหมู่ได้ยาก แต่ถ้าเจอมอนเดี่ยวเขาก็จะใช้เบรกได้ดีมากๆเลย ข้อที่ 4 ก็คือเวลาที่เราเพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีให้ Lightning Lord ความเร็วของเขาจะเพิ่มขึ้น อย่างในที่นี้ คุณจะเห็นว่าเขาต้องรอ 29 แต่พอเราใช้ไม้ตายของ Jing Yuan ซึ่งเพิ่มจำนวนครั้งการโจมตี 3 ครั้ง ความเร็วของเขาก็จะเพิ่มขึ้นก็คือระยะเวลาที่ต้องรอมันจะลดลงไป 7 นะฮะ ซึ่งมันก็จะมี trick เกี่ยวกับการใช้ไม้ตายนิดนึงก็คือว่าตรงนี้เนี่ยผมใช้ไม้ตายในตอนที่เขาใกล้จะโจมตีแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าระยะเวลาที่ลดได้มันแค่ 7 แต่ในทางกลับกัน สมมุติว่าเรารอให้ Lightning Lord โจมตีก่อนนะ แล้วผมค่อยใช้ไม้ตาย Jing Yuan ซึ่งตรงนี้คุณจะเห็นว่าเขาต้องรอ 167 ถึงจะโจมตีครั้งต่อไปได้ พอผมใช้ไม้ตาย มันก็จะเร่ง turn ของเขา ซึ่งตรงนี้จะเร่ง 56 จากที่เมื่อกี้เร่งแค่ประมาณ 7 เท่านั้น มันกลายเป็นเร่ง 56 เพราะว่าระยะเวลาที่เขาต้องรอเนี่ย ยิ่งมันนานเท่าไหร่ก็ตาม พอเราเร่งเขา มันก็จะยิ่งส่งผลเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาผมเล่น ถ้าผมเห็นว่าไม้ตายของ Jing Yuan มาในช่วงที่ Lightning Lord ใกล้จะโจมตีแล้ว ผมก็จะเก็บเอาไว้ใช้หลังจากที่ Lightning Lord โจมตี เพื่อที่ว่ามันจะได้เร่ง turn ให้ turn ถัดไปของ Lightning Lord มาเร็วขึ้น ซึ่งพอเขาได้ turn บ่อยก็หมายความว่าเราทำ damage ได้มากขึ้นนั่นเอง แต่นี่ก็เป็นแค่ไอเดียคร่าวๆนะครับ เราก็ปรับตามสถานการณ์ได้ เช่นถ้าเราเห็นมอนมันใกล้จะโดนเบรกแล้ว แล้วคุณอยากจะเบรก คุณจะกดใช้ไม้ตายเลยก็ได้นะฮะ ปรับตามสถานการณ์เอา ต่อที่การอัพสกิลนะครับ ที่ต้องอัพนำเลยก็คือตัวพรสวรรค์หรือก็คือตัว Lightning Lord นะ เพราะว่าอันนี้เป็น damage สำคัญของ Jing Yuan จากนั้นก็ตามด้วยสกิลกับไม้ตาย ซึ่งถ้าเป็นมอนเดี่ยว damage จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นมอนหมู่ก็ช่วยเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวโจมตีธรรมดาไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ แล้วตัวพรสวรรค์ติดตัวของ Jing Yuan 3 อันก็ถือว่าดีหมดเลยนะฮะ เลื่อนขั้น 2 ก็คือเมื่อการโจมตีของ Lightning Lord ในครั้งถัดไปมากกว่าหรือเท่ากับ 6 damage critical จะเพิ่มขึ้น 25% ก็ถือว่าดีมาก เลื่อนขั้น 4 ก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้ Jing Yuan จะได้การฟื้นพลังงานเพิ่ม 15 หน่วยทันที ซึ่งก็ถือว่าโอเค เพราะว่ามันทำให้เรากดไม้ตายรอบแรกได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เราเคลียร์พวกลูกน้องของบอสที่เราเจอได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ แล้วเลื่อนขั้น 6 ก็คือหลังจากปล่อยสกิลต่อสู้ อัตราคิจะเพิ่มขึ้น 10% เป็นเวลา 2 turn นะฮะ อันนี้ก็ดีมากๆเลย เพราะว่าเงื่อนไขง่าย แล้วอัตราคิ 10% ก็ถือว่าเยอะนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าดีหมด แต่ว่าถ้าให้เลือกว่าอัพอันไหนก่อน ก็แนะนำเป็นเลื่อนขั้น 6 ตามด้วย 2 แล้วตามด้วย 4 มาที่ Light Cone อันนี้เป็นตาราง tier นะครับ ก็วิธีการดูตรงนี้คือชื่อของ Light Cone แล้วก็ตรงนี้เป็นวางซ้อน 1 แล้วก็ตรงนี้เป็นวางซ้อน 5 อันนี้ก็คือเป็น damage ที่ทำได้ของแต่ละอันนะ ซึ่งผมก็เอาประจำตัวที่วางซ้อน 1 หรือขัด 1 นะ ผมติดเรียกขัดจากเกนชิน ก็ขัด 1 เป็น 100% นะครับ แล้วก็ tier ต่างๆ ชื่ออะไรต่างๆ ก็เรียงตามด้านขวานี้นะ ก็หยุดวิดีโอดูก่อนได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาอธิบายทีละอันเพิ่มเติม เริ่มจากประจำตัวก็คือดีสุดนะครับ ก็ช่วยเพิ่ม damage คริให้คนใส่ ทำให้ damage สกิลกับไม้ตายแรงขึ้น แล้วก็หลังจากคนใส่ใช้สกิลหรือไม้ตายจะได้ buff ทำให้การโจมตีต่อเนื่องแรงขึ้น ซึ่งตัวของ Lightning Lord ก็นับว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้น Jing Yuan สามารถใช้ประโยชน์จาก Light Cone อันนี้ได้ แล้วก็เอาจริงๆ ตัวละครสายปัญญาแทบทุกตัวใช้ประโยชน์จาก Light Cone อันนี้ได้นะครับ เป็น Light Cone ที่เรียกได้ว่าดีมากๆ ส่วนฮิเมโกะจะใช้ยากเพราะว่าเราจะได้ buff พลังโจมตีตามจำนวนศัตรูที่อยู่ในสนาม ซึ่งถ้าเราเจอมอนแค่ตัวเดียว พลังโจมตีที่ได้มันก็น้อย รวมถึงมีเงื่อนไขว่าเราต้องเบรกศัตรูแล้วคนใส่ถึงจะได้ damage เพิ่ม1 turn ซึ่งในบางสถานการณ์เราก็เบรกศัตรูทุก turn ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดเราทำเงื่อนไขได้ มันก็ถือว่าแรง แต่ถ้าเราทำไม่ได้ มันก็เบานะครับ เป็นอันที่ใช้ยากมาก ส่วนสีดาวที่ดีที่สุดเลยก็คือ Battle Pass ก็คือจะเพิ่ม damage ให้คนใส่ตามค่าพลังงานที่เราต้องใช้ในการกดไม้ตาย ซึ่ง Jing Yuan ต้องใช้ 130 ถึงว่าเยอะ ก็จะได้ damage เพิ่มจากอันนี้เยอะนะฮะ ก็เป็นอันที่ใช้ง่าย damage นิ่ง สีดาวรองลงมาก็จะเป็นของเฮอร์ต้าก็คือเน้นเพิ่ม damage ของการโจมตีต่อเนื่อง หรือก็คือ Lightning Rod นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ยาก แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงเลย ถัดมาคือ Genius Report ก็คือเพิ่มพลังโจมตีคนใส่ แล้วเมื่อคนใส่ฆ่าศัตรูได้จะได้ damage คีเพิ่ม อันนี้ถ้าเกิดว่าได้ buff ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าถ้าเราหาศัตรูเพื่อฆ่าไม่ได้แล้วไม่ได้ buff damage ก็เบา ก็ใช้ค่อนข้างยาก ส่วนปอมปอมก็มีเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเมื่อฆ่าศัตรูได้ ก็เป็นเงื่อนไขที่ใช้ค่อนข้างยากเช่นกัน แต่ว่าถ้าทำเงื่อนไขได้ก็ใช้ดีนะครับ ส่วนของเซอร์วาลไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ไม้ตาย แต่ว่า Jing Yuan ไม่ได้เน้น damage จากไม้ตายนะ ส่วน 3 ดาวแนะนำก็ใช้เป็นอันนี้ก็ได้ ก็คือเมื่อใช้ skill แล้วได้พลังงานไม้ตายเพิ่ม ก็ทำให้กดไม้ตายได้บ่อยขึ้น ในส่วนของเซตก็แนะนำเป็นเซตไฟฟ้านะครับ เพิ่ม damage ไฟฟ้า เพิ่มพลังโจมตีหลังกด skill ก็คือแรงสุดแล้ว ส่วนในช่วงแรกจะใช้เป็น Musketeer หรือจะใช้เป็น 2 เซตนี้ผสมกันอย่างละ 2 ชิ้นไปก่อนก็ได้ แล้วก็เซต2 ชิ้น แนะนำเป็นเซต Space หรือไม่ก็ Inert 2เซตนี้ damage ใกล้เคียงกันมาก ถ้าเราไม่รวม buff จากตัวละครอื่นนะ เซต Space จะแรงกว่าแค่ 1%เท่านั้น แต่พอรวม buff แล้วมันก็แทบไม่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เซตไหนก็ได้ที่ออฟมันสวย ส่วนค่าพลังหลักก็จะแนะนำเสื้อเป็นอัตราคีหรือความแรงคีหลักๆ แล้วจะได้ใช้เป็นอัตราคีแหละ ซึ่งโดยไอเดียแล้วเราก็ควรทำให้ตัวอัตราคีเป็นครึ่งหนึ่งของความแรงคีนะครับ แบบนั้นจะแรงสุด ส่วนรองเท้า speed กับโจมตีเอาจริงๆก็ใกล้เคียงกัน แต่ผมมองว่า speed ช่วยเรื่องการเบรกก็ดีกว่า แล้วก็ตัวลูกแก้วใช้เป็นโบนัสไฟฟ้า ส่วนตัวเชือกก็แนะนำเป็นฟื้นพลังงาน แต่ในช่วงต้นจะใช้โจมตีไปก่อนก็ได้ สำหรับออฟรองก็แนะนำเป็นอัตราคีความแรงคีกับความเร็ว แล้วก็ตามด้วยพลังโจมตีนะครับ มาที่กลุ่มดาวนะครับ ดาวหนึ่งก็คือเวลา Lightning Lord โจมตี ตัวคูณ damage ของศัตรูที่อยู่ใกล้กับเป้าหมายก็คือตัวซ้ายขวาของตัวเป้าหมายหลักนะครับ จะโดนแรงขึ้นอีก 25%ก็คือปกติมันโดน 25 เพิ่มไป 25 ก็กลายเป็น 50 ก็คือโดนแรงขึ้น 2 เท่า สลับตัวซ้ายขวาเท่านั้น ก็คือถ้าเกิดเราเจอมอนเดี่ยว มันจะไม่เพิ่ม damage เลย แต่ถ้าเจอมอน 3 ตัวก็จะเพิ่ม damage โดยรวมประมาณ 17%ได้ ดาว 2 หลังจาก Lightning Lord โจมตีก็จะเพิ่ม damage ของการโจมตีปกติ skill แล้วก็ไม้ตาย 20%เป็นเวลา 2 turn ก็ช่วยเพิ่ม damage ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า damage หลักๆของ Jing Yuan มาจาก Lightning Lord ดาว 3 เพิ่มเลเวลท่าไม้ตายกับการโจมตีปกติก็แทบไม่เพิ่ม damage เลย ดาว 4 ก็คือทุกครั้งที่ Lightning Lord โจมตี Jing Yuan จะฟื้นพลังงาน 2 หน่วย ก็สมมุติว่าถ้า Lightning Lord โจมตี 10 ครั้งก็ได้ฟื้นมา 20 นะครับ อันนี้ดีมากๆ เพราะว่าพอเราได้ฟื้นพลังงานมา เรากดไม้ตายได้บ่อย เราก็กดไม้ตายไปเพิ่มจำนวนครั้งการโจมตีของ Lightning Lord ได้ มันก็จะวน loop กดไม้ตายเพิ่มจำนวนครั้งการโจมตี แล้วการโจมตีก็มาฟื้นพลังงานไม้ตายนะครับ ก็เป็นดาวที่ดีที่สุดของ Jing Yuan ดาวหนึ่งเลย ซึ่งในเรื่องการคำนวณ damage มันคำนวณยาก ที่ผมคำนวณคร่าวๆก็คือเราเปลี่ยนจากการใช้ตัวเชือกฟื้นพลังงานเป็นพลังโจมตี ก็เพิ่ม damage มาได้เยอะนะครับ ดาว 5 เพิ่มเลเวล skill ต่อสู้กับ Lightning Lord ก็ถือว่าพอใช้ได้ ดาว 6 ผมขอสรุปสั้นๆนะครับ ก็คือจะเพิ่ม damage ของ Lightning Lord ประมาณ 1.28 เท่า ก็ช่วยเพิ่ม damage ขึ้นมาได้เยอะเช่นกัน โดยสรุปแล้วดาวที่ดีของ Jing Yuan ก็จะเป็นดาว 4 กับดาว 6 นะครับ ส่วนดาว 1 ก็จะดีถ้าเราเจอมอนหมู่ แต่ถ้าเจอมอนตัวเดียวก็ไม่เพิ่ม damage อะไรเลย มาที่ตัว combo นะครับ หลักๆก็จะมี 3 ตัว buff ก็คือติงหยุน โบเนีย แล้วก็แอสตา ซึ่งตัวที่เด่นที่สุดจะเป็นตัวของติงหยุนก็คือ buff โจมตีได้ buff โบนัส damage ได้ ฟื้นพลังงานไม้ตายได้ แถมตัว skill ของเขาที่มีเรื่องการทำ damage สายฟ้าเพิ่มเติม สามารถใช้กับตัว Lightning Lord ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น combo กันดีมากๆ ส่วนแอตตาก็คือมี buff โจมตีแล้วก็ความเร็ว ซึ่งก็เล่นด้วยกันได้ แต่ก็ไม่ได้เด่นมาก แล้วโบเนียก็มีไม้ตาย buff โจมตีกับความแรงคิซึ่งก็ดี แต่ว่า skill ของโบเนียจะ combo กับ Jing Yuan ไม่ได้นะครับ Jing Yuan นะทำไมถึงไม่ได้ก็คือว่าเวลาเราเล่นตัวของ Jing Yuan เนี่ยหลักๆ เรา buff เขา แล้วเราต้องการให้ buff ของเขา มันส่งไปถึงตัว Lightning Lord นะฮะ เพราะว่าความแรงมันมาจากตรงนี้ แต่ถ้าเราใช้ skill โบเนียกับ Jing Yuan เราเร่ง turn เราได้ buff นะครับ buff มันอยู่แค่1 turn เป็นรูปดาบนะ พอเราใช้ skill เมื่อไหร่ buff มันจะหายทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถส่งต่อไปให้ตัวของ Lightning Lord ได้ เอาแอตตาตาย <laughs> ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นมันจะ combo กันได้แค่ในส่วนของไม้ตายโบเนียเท่านั้น ก็เล่นได้แค่ว่ามันไม่เท่าติงหยุนเท่านั้นเอง ส่วนเปล่าถ้าเราเจอมอนที่แพ้น้ำแข็ง ก็เอาเขามาช่วยเบรกแล้วก็ใช้ไม้ตายเพื่อลดป้องกันได้ เป็น choice ที่โอเคเหมือนกัน ตอนนี้มาดูตัวอย่างการเล่นนะครับ ก็ปกติเวลาผมจัดทีมก็จะมี 1 tank 1 heal 1 ตัว buff แล้วก็1 damage ซึ่งของที่ผมใช้เป็นข้อมูลก็ มีพลังโจมตีเท่าไหร่ 2 3 5 7 อัตราคี54 ความแรง 115 ก็พยายามให้มันเป็นครึ่งๆกันพื้นพลังงาน 101 แล้วก็ damage สายฟ้า 25.8 ตัวละครกับ Light Cone ก็เลเวล 70 skill ก็เน้น Lightning Lord Relic ยังใช้เป็น Musketeer นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ฟาร์มเซตไฟฟ้า ซึ่งผมก็ใช้เสื้ออัตราคิ รองเท้าโจมตีปกติแล้วผมจะใช้รองเท้าความเร็ว แต่ว่าตัว Chaos รอบนี้มันมี buff เร่ง turn นะครับ ก็เลยใช้โจมตีไป ตัวลูกแก้วสายฟ้าแล้วก็เชือกยังใช้เป็นโจมตี ส่วนกลุ่มดาวก็ดาวศูนย์นะฮะ ตอนนี้มาเล่นให้ดูกัน ก็ก่อนสู้เราก็ buff นะครับ
一子同時にな。
อันนี้ผมโชว์ตัวนี้ตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็ติงหยุน buff เอาพลังงานให้เต็มไปเลย แล้วก็ มอนแพ้น้ำแข็งเป็นหลักตีมัน ตรงนี้เริ่มมาผมก็ปกตินะครับ ผมจะเริ่มจากการให้ตัว Jing Yuan ใช้ไม้ตายกับ skill buff Jing Yuan เลย แล้วก็ Jing Yuan ก็จะใช้ไม้ตายกับ skill ก็ในช่วง turn แรกจะพยายามรีบเคลียร์ลูกน้องให้เร็วที่สุดนะฮะ ก็จัดเต็มทุกอย่าง พอเราเคลียร์ลูกน้องได้มันก็จะสู้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอ Lightning Lord ลงมาน่าจะเก็บลูกน้องได้หมด นี่นะฮะ แล้วก็ Lightning Lord ก็เบรกได้ดีนะครับ เมื่อกี้มีมอน3ตัวยังโชว์ ประสิทธิภาพการเบรกได้ไม่เต็มที่ เดี๋ยวพอมีตัวเดียวจะเห็นเลยว่าเบรกได้ดีมาก ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอใส่โล่ ปึ้ม ปึ้ม ตัว Jing Yuan ยังมี buff อยู่ ก็ยังไม่ต้องใส่ แล้ววันนี้ตัว Lightning Lord ใกล้จะโจมตีแล้ว เพราะฉะนั้น ผมจะเก็บไม้ตายไว้ก่อนนะฮะ เอาไว้ใช้ทีหลัง นี่ก็เบรกไป จากนั้นก็ใช้ไม้ตายเพื่อเร่ง turn Lightning Lord มันจะได้เร่งเยอะๆนะฮะ ใช้หลังไม้ตาย เร่งมา 53 เลย แล้วก็ skill ต่อ หลักๆเราก็ให้ Jing Yuan ใช้ skill ตลอดนะครับ แทบไม่ตีธรรมดาเลย เพราะว่าเราต้องการเพิ่ม stack ตัว Lightning Lord แล้วในที่นี้ buff หมดแล้วก็ใส่ใหม่ แล้วก็ Lightning Lord ตี พอเหลือมอนตัวเดียว damage ก็โฟกัสเต็มที่นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เบานะฮะ damage เป้าเดี่ยว damage หมู่ถือว่าแรงมาก damage เดี่ยวก็ไม่ได้ว่าเบาเลย Jing Yuan ในตอนนี้ค่อนข้างจะเก่งมากๆ ถ้าคุณเล่นดีๆจัดทีมดีๆนะครับ อ่านตรงนี้ก็น่าจะจบละ เดี๋ยวผมจัดเต็มเลยละกัน E0 ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดู E6 นะครับ ก็คนไล่ดีกันนะ ของไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นค่าพลังโจมตี 2392 อัตราคิ 48.9 damage 128 พื้นพลังงาน 101 แล้วก็มี damage ไฟฟ้า 48.8 ตัวกับ Light Cone level 70 เพจก็ต่างกันนิดนึง แล้วก็ Relic ID นี้ของคุณ Nothing นะฮะ ขอบคุณด้วยนะครับที่ให้ยืมก็ใช้เป็นเซตไฟฟ้า ก็ damage ก็จะแรงกว่า มีเสื้ออัตราคิ รองเท้าโจมตี ลูกแก้ว damage ไฟฟ้า แล้วก็เชือกโจมตีนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกัน เดี๋ยวตรงนี้ผมจะสู้มอนให้ดู 2 ตัวเลยละกันนะฮะ เพราะว่าดาว 6 มันแรง มันใช้เวลาไม่นานมากนะครับ เพราะก่อน
困りました。
ก็เริ่มมาเดี๋ยวเรา buff
諸悪退散。天の珍奇をもって一心同
ทั้ง 2 skill อ่ะ skill กับไม้ตาย แล้วก็ใช้ไม้ตาย Jing Yuan ไม้ตายเลยจะได้เคลียร์ลูกน้องเร็วๆ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่า Lightning Lord Damage จะแรงแค่ไหน 10 stack ที่ ดาว 6 นะฮะ แล้วก็ขัดเกลาวางซ้อน 5 96,000 นะครับ <laughs> 96,000 นะ ดูไม่ทันก็ย้อนดูนะฮะ แรงแบบแรงเว่อร์ๆเลย มีเรื่องงานฟื้นพลังงานเร็วด้วยอีกนะเนี่ย เพราะว่าดาว 4 มันช่วยฟื้นได้เยอะนะครับ ไม้ตายแป๊บเดียวก็จะวนกลับมาละเร็วมากๆ ถ้ามีดาว 4 บวกตัวของติงหยุนก็คือแป๊บเดียวจริงๆนะ
客をもてなさないと。
ไม้ตายจะฟื้นเร็ว อันนี้ Lightning Lord 5 ครั้งเท่าไหร่เอ่ย 20,000 ฟาดเลย น่าจะจบละ เร็วเวอร์นะฮะ เดี๋ยวสู้อีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับ ก็ฟื้นพลังงานติงหยุน
涼しいですね。
แล้วก็ buff เลย โอเคเอาน้ำแข็งเปิด เดี๋ยวก็จะเล่นให้คล้ายเดิม
困りました。
เดี๋ยวเรา buff โจมตีก่อน
諸悪退散。
แล้วก็ใช้ไม้ตาย Jing Yuan เลยละกัน จากนั้นค่อยให้ติงหยุนเขา
天の珍奇をもって一心同期。
ฟื้นพลังงาน แล้วก็ฟาดไป ลูกน้องตายหมดละ เร็วมาก ก็ตรงนี้ Jing Yuan มีพลังงาน 120 นะ เดี๋ยว Lightning Lord โจมตี 10 ครั้งเนี่ย มันฟื้น 20 หน่วย เพราะฉะนั้นไม้ตายเขาจะฟื้นเต็มแน่ๆนะฮะ ตีไป 10 ครั้ง 39,000 นะครับ อันนี้ก็พลังงานไม้ตายก็กลับมาเต็มนะ แล้วก็ไม้ตายต่อ damage มันก็อาจจะไม่นิ่งมาก เพราะว่าอัตราคีก็ ยังไม่ได้เยอะนะฮะ เลขมันเลยอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ แต่ว่าก็แรงไหมแรงมาก นี้ก็เคาะเลย โอเคแชร์ได้ด้วย
直してやろうか。
ตอนนี้ Lightning Lord 8 ครั้ง
よいしょ。
แรงแค่ไหน 29,000 30,000 เลยแหละ ตีว่า 30,000 เลย แล้วก็อันนี้ skill ก็จบแล้ว ก็เป็น showcase ดาว 6 แล้วก็วางซ้อน 5 นะครับ แค่ 3 turn ก็จบแล้ว เร็วมากๆเลย มาถึงเรื่องสุดท้ายก็คือรีวิวนะครับสำหรับผมจากที่เล่นมา 1 วันคือผม happy มากๆนะฮะ เพราะว่า Jing Yuan เป็นตัว damage ที่ครบเครื่องมาก ทั้ง damage เดี่ยว แล้วก็ damage หมู่ อย่างตรงนี้ที่เว็บพายเดนเขาคำนวณเอาไว้ แล้วก็ผมคำนวณก็ใกล้เคียงกัน ก็คือว่า ตัวของ Jing Yuan damage เป้าเดี่ยวนะครับ เป็นรองแค่ตัวล่าสังหาร 3 ตัวนี้เท่านั้นนะฮะ เป็นอันดับ 4 ของเกม ซึ่งก็ถือว่าแรงมากสำหรับตัวละครสายปัญญา แล้วถ้าเราเทียบกับตัวของเซอร์วานที่เป็นตำแหน่งเดียวกัน เซอร์วานทำ damage ได้แค่ 47% ขณะที่ Jing Yuan 82% นะครับ มันแรงกว่าก็เกือบจะเท่าตัวได้เลยนะฮะ แรงกว่ามากๆ ซึ่งจากที่เล่นแล้วมันก็แรงกว่าจริงๆนะครับ damage เป้าเดี่ยวโอเคมาก แล้วก็ damage หมู่ เป็นอันดับ 2 รองแค่คาร่าเท่านั้น ซึ่งคาร่าตรงนี้เขาตั้งสมมติฐานว่า turn หนึ่งเคาน์เตอร์ได้ 3 ครั้ง ซึ่งเวลาเล่นจริงมันก็อาจจะไม่เยอะขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าในสถานการณ์มอนหมู่มอน 3 ตัวเนี่ย damage Jing Yuan ก็ไม่ได้ว่าแพ้คาร่าอะไรนะครับ เรียกได้ว่าเป็น top ของเกมในตอนนี้เลย เพราะฉะนั้น Jing Yuan แบกได้หมด ทั้งมอนเดี่ยวมอนหมู่ แล้วก็เอาไว้เบรกมอนก็ดีด้วยนะครับ แต่ว่าเขามีข้อเสียใหญ่นั่นก็คือตัว Lightning Lord มันจะสุ่มโจมตีศัตรู อย่างเช่นถ้าเราเจอมอน 2 ตัว แล้วเราอยากจะโฟกัสตัวหนึ่งก่อน เราก็ control ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อเสียใหญ่ของตัวเขาเลย แต่โดยภาพรวมแล้วผมพอใจกับตัว Jing Yuan มากๆ เป็นตัว damage ที่เก่งและครบเครื่องมากๆตัวหนึ่งครับ คราวนี้ถ้าถามว่าแล้วเราควรจะเปิดไหม ก็ต้องดู 3 อย่างนะฮะ 1. คุณจะเปิดกราฟก้าหรือเปล่า เพราะว่ากราฟก้ากับ Jing Yuan ในเชิงตำแหน่งแล้วก็เหมือนเป็นตัว damage หมู่ที่เน้นที่ damage เดี่ยวเหมือนกันทั้งคู่ คือมันแทนกันได้ ถ้าคุณอวยกราฟก้าวางแผนจะเปิดกราฟก้าอยู่แล้ว ผมมองว่าก็ข้าม Jing Yuan ไปก่อนได้ 2 ก็คือคุณมีตัว heal ตัวที่ 2 หรือยัง ถ้าคุณยังไม่มีหลัวชาผมมองว่ามีความสำคัญสูงที่สุดนะฮะ 3 ก็คือคุณสนใจซินเวอร์วูฟไหม เอาจริงๆก็คือซินเวอร์วูฟกับ Jing Yuan เนี่ย ตำแหน่งมันต่างกันชัดเจน แต่ว่าซินเวอร์วูฟ จะมีเรื่องของการเพิ่มจุดอ่อน ซึ่งผมมองว่าในระยะยาวเขามีประโยชน์กว่า ยังไงผมยกตัวอย่างเช่น Jing Yuan เป็นตัว damage ไฟฟ้า ถ้าเราเจอมอนแพ้ไฟฟ้า เราก็ใช้ Jing Yuan ถ้าเราเจอมอนไม่แพ้ไฟฟ้า เราอาจจะใช้ตัว damage ตัวอื่นดีกว่า ในทางกลับกันซินเวอร์วูฟเพิ่มจุดอ่อนได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณปั้นเป็นทีมธาตุไฟเอาไว้ พอคุณไปเจอมอนไม่แพ้ไฟ คุณก็ใส่ซินเวอร์วูฟไปเพื่อเพิ่มจุดอ่อนธาตุไฟ แล้วทีมไฟของคุณเนี่ยก็คือไปตบมอนได้ทุกธาตุ เพราะว่าคุณเพิ่มจุดอ่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นซินเวอร์วูฟเนี่ยประโยชน์ของเขามันจะเป็นเรื่องการทำลายกำแพงเรื่องธาตุซึ่งมันดีมากๆ เพราะฉะนั้นในระยะยาวผมมองว่าซินเวอร์วูฟยังเป็น choice ที่ดีกว่า Jing Yuan นะครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะรีบเคลียร์คอนเทนต์ Forgotten Hall ในตอนนี้ Jing Yuan ก็จัดว่าเป็น choice ที่ดีนะ อันนี้ ก็แต่ละคนต้องตัดสินใจเอาเองนะครับ แต่ละคนก็มีเหตุผลมีเงื่อนไขความต้องการไม่เหมือนกัน ที่ผมพูดไปก็เป็นข้อมูลนะครับ โอเค แล้วนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ